สวัสดีครับ เอฟ ซี ปิศาจแดงทุกท่านนะครับแล้วก็สวัสดีไปยัง เอฟ ซี ของทีมอื่นๆด้วยนะฮะวันนี้มาคุยกันหลังเกมกันสักเล็กน้อยนะครับตั้งใจจะมาตั้งแต่ช่วงเช้าๆแล้วล่ะแต่วันนี้มีนัดนะครับช่างแอร์เขามาดูแอร์ดูอะไรให้ก็เลยกว่าที่จะเสร็จทุกสิ่งอย่างไปก็ปาเข้าไปเที่ยงกว่าๆเกือบบ่ายกันแล้วเนาะมาช้าไปนิดนึงครับ เอฟ ซี ปิศาจแดงทุกคนเมื่อคืนก็นะเละคาบ้านฮะใช้คำนี้ถูกต้องไหม จะแพ้เท่าไหร่ก็ตามนะครับแล้วแถมยังยิงประตูคู่ต่อสู้ไม่ได้เนี่ยใช้คำว่าเละผมก็ว่ามันก็โอเคสมควรแล้วล่ะ เป็นการกลับมาแก้แค้นได้อย่างทันควันนะครับหลังจากที่ คุณคอนเวสต์แฮมนั้นก็ไปพลาดท่าเสียทีให้กับแมนยูในพรีเมียร์ลีกนะครับในสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาอันนั้นก็คือ สองประตูต่อหนึ่งแต่คราวนี้บุกมาเยือนโอลด์แทรฟฟอร์ดเนี่ยจัดไป หนึ่งศูนย์ ฮะ ถ้าเกิดว่าเราจะมาแก้ตัวแทนแมนยูนะครับสำหรับ เอฟ ซี บางท่านที่รู้สึกว่าแหมคิดอะไรมากล่ะ นี่มันแค่ถ้วยเล็กๆเองถ้วยกระจิกกระจอกเองไม่ต้องไปใส่ใจอะไรหรอกนู่นไปเอาหวังถ้วยใหญ่ แต่ถ้วยใหญ่นี่ก็ มันหวังอะไรได้บ้างฮะในตอนนี้พรีเมียร์ลีกเองก็ ต้องเข้าใจนะครับว่ายังไม่ได้ขึ้นจ่าฝูงนะประตูได้เสียยังแพ้เชลซียังแพ้ลิเวอร์พูลอยู่ แล้วก็ในยูฟ่าอะไรเป็นไงฮะออกไปเยือนยังบอยก็เจอแพ้กลับมาซะ จะต้องหวังอะไรอีกหรืออาจจะไปบอกว่าอืมก็ตัดโอกาสนะเดี๋ยวจะได้ไม่ต้องฟุ้งซ่านมากนะครับถ้วยเล็กๆตัดไปนักเตะจะได้ฟิตกันเต็มที่เต็มร้อยเพื่อถ้วยใหญ่อ่ะถ้าบอกแบบนั้นนักเตะแทบจะทุกคนนี่ก็คือเป็นนักเตะในชุดสำรองฮะ ทั้งหมดยอมรับว่าทุกคนเลยนะครับ มีแต่เพียงที่เปลี่ยนเปลี่ยนตัวมาแก้เกมนะครับในช่วงท้ายๆรู้สึกว่าเหมือนบรูโน่จะได้ลงมาอยู่แต่ก็ไม่ได้ว่ามีส่วนช่วยให้เกมมันพลิกอะไรได้มากมายหรอก นะเอาเป็นแบบนี้แล้ว บอกว่าถ้าแบบมันมีแต่ตัวสำรองมันก็ได้ฟอร์มเท่านี้แหละ ทุกคนครับมองไปดูตัวสำรอง ของทีมอื่นๆเนี่ยเขาทำผลงานได้ดีนะ เห็นลิเวอร์พูลไหมฮะกดไป สามศูนย์ นะครับนั่นก็คือตัวสำรองแทบจะ ทั้งทีมเลย แล้วที่สำคัญไปกว่านั้นเวสต์แฮมก็ขนตัวสำรองลงเยอะเหมือนกันครับเพราะว่าพวกเขาเองก็เก็บตัวจริงไว้เล่นในบอลในลีกในรายการอื่นๆนั่นแหละ ดังนั้นเราได้เห็นศักยภาพของนักเตะตัวสำรองของแมนยูเทียบกับตัวสำรองของเวสต์แฮมซึ่งถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะประมาณสิบคนเลยด้วยซ้ำเอามันพอๆกันแหละเอา full team นะครับสำรองต่อสำรองเนี่ย เข้าไปเนี่ยเห็นไหม ว่าถ้าสมมุติว่าตัวจริงมี มีโอกาสที่จะลงไม่ได้นะครับจะเพราะว่าเจ็บเพราะว่าอะไรยังไงก็แล้วแต่เนี่ยมันไปหวังพึ่งพาตัวสำรองไม่ได้เลยนี่นะถูกไหมถ้ามันเป็นในแบบนี้มันก็ใช่ฮะโอ้โห แล้วจะบอกว่าประมาทผมไม่แน่ใจหรอกว่าโซชาเนี่ยเขาเขาจะอ้างอะไรต่อไปอีกนะครับ แต่ถ้าเรามองว่า สุภาษิตไทยคำหนึ่งว่าความประมาทเนี่ยเป็นทางแห่งความเสื่อม หรือเป็นทางแห่งความตายผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวอาจจะจำผิดมาแต่แน่ๆก็คือเหมือนว่าเตือนเตือนไว้ว่าอย่าอย่าประมาทนะ อาจจะมองว่าเอ๊ะมาในรอบนี้ ทาง เวสต์แฮมก็น่าจะไม่เอาตัวจริงลงเหมือนกันแล้วนะดังนั้นก็มีโอกาสได้ส่งหลายๆคนนะครับที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาหรือว่าอาจจะฟอร์ม drop ๆไปหรือว่าอยู่นั่งสำรองนานไปหน่อยเนี่ยได้ได้พิสูจน์ตัวเองนะครับอาจจะได้ ลองดูว่ามีโอกาสจะดันขึ้นตัวจริงไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่มองมุมนี้มันก็ใช่นะครับแต่ มันก็ต้องมาในผลงานที่มันจับต้องได้ใช่ไหม คือรูปแบบในเกมโดยรวมนะครับ แมนยูเนี่ยเป็นต่อนะฮะ แมนยูเป็นต่อแต่ยิงทิ้งยิงขว้างเยอะครับ เอาง่ายๆว่ายิงไปเกือบสามสิบครั้งแล้วได้ระยะ หวังผลแค่ประมาณหกครั้งเท่านั้นเองฮะ แล้วก็ไม่เป็นประตูครับ คือยิงเกือบเกือบสามสิบครั้งเนี่ยเยอะไหมโอ้เยอะมากครับผมเลยใช้คำว่ายิงทิ้งยิงขว้าง ดังนั้นจะบอกว่าตรงนี้หมายความว่าในส่วนของทางการความความแม่นยำความเฉียบคมในการ ยิงประตูในการทำประตูในจังหวะสุดท้ายมันไม่มีฮะ ปิดสกอร์ไม่ได้ความจริงน่าจะน่าจะยิงได้เยอะกว่านี้ แล้วก็ถ้าจะถามผมว่าให้คะแนนใครมากที่สุดนี่เอาจริงๆผมกลับไปให้คะแนนในส่วนของนายทวารนะครับซึ่งก็แน่นอนว่าเขาก็ ลงเป็น ลงแทน เดเคอาร์ นะครับในรอบนี้ ดีนแฮนเดอร์สันฮะ ผมเชื่อว่าถ้าเกิดไม่ได้เขาเนี่ยอย่างต่ำน่าจะสองน่าจะสามครับ คือแผงหลังแมนยูก็ค่อนข้างรั่วเยอะนะ เราได้เห็นความผิดพลาดเอาเป็นในจังหวะแรกนี่ก็เหมือนกันนะครับที่เสียประตูตั้งแต่ สิบนาทีแรกของเกมเสียด้วยซ้ำเนี่ย กับการที่รั่วก็คือต่อให้จังจังหวะนั้นเนี่ยเปิดบอลมามันก็อาจจะ แต่ก็ยอมยอมรับนะครับว่าเวสต์แฮมเองก็มีมีดวงเหมือนกันเพราะว่าเปิดมาแล้วมันฉลับ แล้วบอลมันเปลี่ยนทางมานะครับก็เลยทำให้ในตอนนั้นคนที่ทำประตูของเวสต์แฮมเนี่ยเขายืนอยู่โดยที่ไม่มีใครประกบเขาเลยนะครับยืนอยู่ตรงนั้นเอาง่ายๆว่าต่อให้เปิดบอลพลาดมาขนาดไหนก็ตามเนี่ยมันมัน มันไม่น่าที่จะปล่อยให้โล่งๆแบบนั้นนะครับคือยิงได้ง่ายมากเลยไม่มีใครประกบอะไรเลย วิ่งเข้าไปออกันเสร็จปุ๊บแล้วก็เขาก็เปิดผ่านมานะฮะจังหวะนั้นถ้ามันไม่ผ่านเนี่ยมันก็น่าจะ แต่มัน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 ดันฉลับไงฉลับแล้วมันมาเข้าทางพอดีความจริงแล้วมันน่าจะแบบอาจจะเป็นลักษณะเหมือนกิ่งยิงกิ่งผ่านเสียด้วยซ้ำนะผมว่านะครับแต่มันไปฉลับแล้วก็พุ่งออกมา ก็เลยเสร็จไปเรียบร้อย แน่นอนนะครับว่าแมนยูเองถ้าเกิดว่าเจอสถานการณ์กดดันก็ต้องก็จะต้องแบบว่าแก้เกมให้มันได้ซึ่งแมนยูก็ทำได้ครับก็คือหลังจากเสียประตูเนี่ยก็ดิ้นรนกันเต็มที่เรียกว่าบุกกันเยอะแต่มันก็นำมาซึ่งคำว่า ยิงทิ้งยิงขว้างเหมือนกับที่ผมบอกไปนั่นแหละ แล้วก็อีกคนนึงนะครับถ้าจะบอกว่าคือผมผมเข้าใจนะว่าเขาน่าจะเป็นคนที่ เอฟ ซี ปิศาจแดงเนี่ยเฝ้ารอดูผลงานเยอะที่สุดนั่นก็คือมากซิยาลฮะ ได้ลงเป็นตัวจริงได้มีโอกาสสำคัญในการพิสูจน์เองเพราะว่าอะไรเพราะว่า คนอื่นๆเนี่ยเขาก็จะเก็บไว้หมดนะครับดังนั้นไม่มีตัวที่จะต้องมากดดันมาอะไรละโดดๆลงไปก็ยังคงเหมือนเดิมนะครับก็ยังคงเหมือนเดิมก็ยังคงเป็นหัวหอกที่ไม่มีพื้นที่ที่มันดีพอนะครับที่จะแบบว่าได้โอกาสลุ้นประตูเอาง่ายๆว่าเรายังได้ลุ้นจากคนอื่นมากกว่าเขาซะอีกนะฮะ สิ่งที่ควรจะมีก็คือจะต้องหาช่องนะครับจะต้องวิ่งหาช่องคือคุณเป็นคุณเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นตัวเป้าในนามแบบว่าแบบไปยืน เอาง่ายๆว่ามันต้องยืนให้ถูกจุดต่อให้ยืนจริงๆครับ อ่าคือนอกนอกจากจะไม่วิ่งหาอะไรที่มันไม่แสดงความเขาเรียกว่าอะไรนะแบบชอบแบบไม่แสดงความกระตือรือร้นให้กับทีมมันก็อาจจะแรงไปหรือเปล่าแต่ด้วยบริบทมันมองก็มันเป็นแบบนั้นจริงๆนะครับก็คือมันเหมือนเอื่อยๆเหนื่อยๆแบบเกินไปจริงๆนะฮะมันไม่มี มันเหมือนแบบยังไงล่ะไม่มีใจจะจะเล่นอะไรทำนองนั้นนะครับมันไม่ active เอาซะเลยฮะ จังหวะการเข้าทำจังหวะการที่จะแบบว่าวิ่งควรจะยืนอยู่ตรงจุดไหนเพื่อที่จะแบบว่าเพื่อนจะได้แบบว่าต่อบอลกันได้ง่ายขึ้นมันไม่มีครับกลับกลายเป็นว่า ลงไปแล้วบทบาทในเกมเนี่ย ถ้าจะให้คะแนนต่ำสุดถ้าจะให้ผมประเมินผมว่าผมน่าจะประเมินมากซิยาลนะครับได้ต่ำกว่าทุกคนเสียด้วยซ้ำนะ แล้วก็ในในแผงหลังนะครับก็แน่นอนว่าเมื่อก่อนเราอาจจะมองนะครับว่าลุคชอเนี่ยอาจจะดูแบบว่ารั่วๆหน่อยนะครับดูไม่ค่อยนิ่งสักเท่าไหร่ แต่หลังๆมาลุคชอดีขึ้นนะครับแล้ว เกมรับของแมนยูในเมื่อคืนนี้ก็ยิ่งส่งผลให้เห็นนะครับว่าลุคชอเขาน่าจะนั่งเป็นตัวจริงยาวๆไปละใช่ไหม อ่ากับการที่ มัน เอ่อรั่วนะฮะนี่ขนาดว่าเจอเด็กสำรองของของเวสต์แฮมไปเนี่ย เต็มทีมอ่ะสิบคนมั้ยประมาณสิบคนก็ถือว่าเต็มทีมละก็ยังรั่วได้ขนาดนี้นะครับทุกคน ดังนั้นก็ถือว่านี่น่าจะเป็น Talk of the Town อีกครั้งหนึ่งนะครับว่า โอเลกุนนาโซชาเนี่ย จากที่เหมือนจะดีกระเตื้องขึ้นนิดนึงแล้วก็เอาง่ายๆว่าถ้าพูดแบบหยาบคายนิดนึงก็คือเหมือนผีเข้าผีออกฮะ บุกไปแพ้ยังบอย แล้วก็บุกมาแล้วก็บุกไปชนะเวสต์แฮมคือชนะก็ชนะแบบอาจจะไม่สมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นักนะฮะแล้วก็บุกมาไม่ใช่บุกมาแล้วครับแล้วก็เปิดบ้านแล้วก็แพ้เวสต์แฮมไปอีก โอ้โห อยากจะบอก เอฟ ซี ปิศาจแดงบางท่านที่ยังคิดอยู่ว่าอย่าไปใส่ใจอะไรมากเลยนะฮะก็คือก็แค่ถ้วยเล็กๆถ้วยนี้มันมันไม่ได้อะไรมากมายหรอกฮะทุกคน แต่ทุกคนครับคำว่าชัยชนะ ยิ่งเป็นการชนะแบบว่าได้ชูถ้วยนะฮะไม่ใช่ว่าชนะแล้วเป็นแมตช์ๆไปนะชนะแบบได้ชูถ้วยนะมันก็คือแรงขับเคลื่อนขับขับเคลื่อนอย่างหนึ่งที่สำคัญของทีมนะครับและอย่าลืมว่าโซชาเนี่ยได้สัมผัสถ้วยสักใบหรือยังฮะ ดังนั้นจะไปบอกว่าผมคงไปโฟกัสแต่ถ้วยใหญ่ๆนะครับนี่แค่ถ้วยเล็กๆนะฮะ คุณยัง ตกรอบแล้วมันตกเร็วเกินไปครับ ตกรอบเร็วมาก โอ้นะตรงตรงนี้ อ่ะก็ต้องรอดูนะครับว่าทางโซชาเนี่ยเขาจะออกมาพูดอะไรยังไงบ้างแต่แน่นอนน่าจะพูดพอสมควรนั่นแหละเพราะว่าผ่านเกมไปตั้งหลายชั่วโมงแล้วนะ ตอนนี้ก็ได้แต่หวังนะฮะว่า อนาคตของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าอยากอยากจะอยู่นะครับใจจริงอย่างที่ผมบอกไปนะผมก็ไม่ได้ว่าจงเกลียดจงชังอะไรเขาหรอกแต่แค่เริ่มที่จะไม่ไว้ใจนะครับเริ่มที่จะไม่เชื่อใจเขาแล้ว ดังนั้นตำนาน ของแมนยูในฐานะนักเตะเนี่ยบางครั้งเนี่ย คุณอาจจะไม่เหมาะสมนะครับกับในส่วนของการที่จะขึ้นมาเป็นกุนซือในในในแบบนี้หรือเปล่านะ แต่ก็เอาเถอะฮะเอาเถอะเพราะว่าใน line up นักเตะในชุดนี้เนี่ยเขาก็เป็นคนจับคนวางคนเลือกเองกับมือเขา รอดูนะครับถ้าเกิดว่าในฤดูกาลนี้ยังไม่ได้สัมผัสถ้วยสักใบเนี่ย ผมว่าก็คงจะเพียงพอแล้วแหละฮะเพราะว่าปีนี้ทั้งฤดูกาลนี้เต็มๆเนี่ย ได้มีโอกาสนะครับให้ ได้ลองทำแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามันจะพลาดมันจะอะไรนั่นก็คือว่าไปตามกรรมตามวาระกันแล้วกันเนาะว่าจะเป็นยังไงจะอยู่จะต่อจะไปอะไรยังไงแต่ที่แน่อนาคตของนักเตะที่สำรองที่ขึ้นมาหลายๆคนเนี่ยที่ได้มีโอกาสได้ลงในตรงนี้เนี่ยพิสูจน์ให้เห็นแล้วฮะว่าพวกเขาน่าจะสมควรนั่งสำรองกันไปแบบยาวๆโดยเฉพาะหัวหอกศูนย์หน้า ตัวเป้าของแมนยูอย่างมากซิยาลเนี่ยนะครับยิ่งตอกย้ำชัดเจนนะครับว่า เขาเนี่ย น่าจะเหนื่อยแล้วนะฮะกับกับกับอนาคตนะ คิดว่าน่าจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือว่ามีข่าวอะไรเข้ามาอีกไม่นานเกินรอแน่นอนนะครับแต่จะถึงขั้นร้ายแรงถึง ย้ายถึงอะไรยังไงหรือเปล่าอันนั้นก็รอติดตามกันแต่ที่แน่ลงเอยในแบบนี้ เอฟ ซี ปิศาจแดงจากที่ไม่ปลื้มทั้งสองคนอยู่แล้วนะครับไม่ปลื้มทั้งโซชาแล้วก็ไม่ปลื้มทั้งมากซิยาเพราะว่ามักจะถูกจับคู่ว่าโอ้อันนี้คนนี้เป็นลูกรักของป๋าโซชาเขานะครับ ยังไงก็ผลักก็ดันกันเต็มที่แต่ได้ไม่ได้ยังไงก็แล้วแต่ดังนั้นมันก็ฟังไม่ขึ้นแล้วนะฮะในตรงนี้เพราะว่ามันค่อนข้างชัดเจนฮะแพ้คาบ้านแพ้เวสต์แฮมตกรอบแรกอย่าง ตกรอบอย่างเร็วนะครับอันนี้ผมยังถือว่าเร็วอยู่นะแม้ว่ามันจะไม่ใช่รอบแรกก็ตามเนี่ยผมถือว่ายังเร็วอยู่น่าจะมีลุ้นอะไรไปกว่านั้นอยู่ครับ อ่ะก็ว่ากันต่อไปครับเดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาคุยถึงเรื่องราวโมเมนต์อื่นที่ไม่ใช่ปิศาจแดงแบบตรงๆบ้างนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามของเพื่อนนะครับที่เข้ามาแล้วก็ มาคอมเมนต์มาอะไรกันบ้างนะครับใครที่เพิ่งรู้จักกันกับผมก็นะฮะมาเจอผมครั้งแรกใน YouTube ช่องนี้ฝากกดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ให้กำลังใจกันด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดทุกการพูดคุยประเด็นร้อนๆต่างๆที่เกิดขึ้นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ทีมอื่นๆนะฮะวันนี้ลากันไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้รักษาสุขภาพกันด้วยสวัสดีครับ